สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูมิ้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะคือสัปดาห์ที่ 1 นั่นเอง วันนี้ครูมิ้วจะพาเด็กๆไปเรียนกันในหน่วยปฐมนิเทศค่ะ เด็กๆพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนด้วยกันเลยค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าโรงเรียนของเรามีชื่อว่าอะไร ไหนลองตอบให้ครูมิ้วฟังหน่อยค่ะ โรงเรียนของเรามีชื่อว่า โรงเรียนวัดปฐมบุตรอิศราราม อยู่สำนักงานเขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ด้านบนขวามือค่ะ คือท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดปฐมบุตรอิศราราม ผอ.เพ็ญนภาพุ่มหมี ส่วนด้านล่างที่ใส่เสื้อสีฟ้านะคะ ก็คือคณะคุณครูโรงเรียนวัดปฐมบุตรอิศราราม ที่สอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ต่อไปคุณครูขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะ คุณครูชื่อ คุณครูชุติกาญจน์ รุ่งคล้าย หรือเรียกว่าครูมิ้วค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะ ก็คือคุณครูสุนิสานิมิตภูวดลค่ะ หรือครูนิดนั่นเอง ครูมิ้วและครูนิดนะคะ สอนอยู่ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคุณครูอิสรานีปิติพลหรือครูอุ้ยค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะก็คือคุณครูปทุมแหนบทองหรือครูบุ๋มค่ะ ครูอุ้ยและครูบุ๋มนะคะ สอนอยู่ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ค่ะ ถึงตาเด็กๆลองแนะนำตัวเองให้คุณครูฟังบ้างแล้วค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายเราต้องพูดว่าสวัสดีครับ ถ้าเป็นผู้หญิงต้องพูดว่าสวัสดีค่ะ หลังจากนั้นเด็กๆก็บอกชื่อ ชื่อจริงพร้อมนามสกุล และชื่อเล่นให้คุณครูฟังด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไหนลองคุยให้คุณครูฟังซิว่าหนูชื่อว่าอะไร ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ อันนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ของเด็กๆนั่นเอง เมื่อเด็กๆมาโรงเรียนใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะมีสัญลักษณ์ประจำตัวของตัวเอง สัญลักษณ์ของเด็กๆประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็จะมีตัวเลข มีรูปภาพ แล้วก็มีชื่อของเด็กๆอยู่ในสัญลักษณ์ค่ะ เอ๊ะ แล้วสัญลักษณ์เหล่านี้อยู่ที่ไหนกันบ้างนะ เด็กๆจำได้ไหมคะ มีอยู่ที่ โต๊ะเรียน พื้นห้อง ชั้นวางของ แล้วก็ยังมีอยู่ในสมุดหนังสือแบบฝึกหัดของเด็กๆด้วยนะคะ รวมถึงของใช้ของเด็กๆด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น อุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวของเด็กๆนะคะ เมื่อเปิดเทอมเด็กๆจะต้องนำมาโรงเรียนด้วย มีอะไรบ้าง ช่วยครูมิ้วตอบหน่อยค่ะ อันที่หนึ่งเลยคือ จานช้อนส้อม แก้วน้ำ ขวดน้ำ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน กระเป๋านักเรียน ที่นอน อุปกรณ์การเรียนของเด็กๆค่ะ เด็กๆสามารถจัดเตรียมมาโรงเรียนได้ไหมคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมช่วงอยู่บ้านของเด็กๆค่ะ ตอนนี้เด็กๆอยู่ที่บ้านกันใช่ไหมคะ อยู่ที่บ้านเนื่องจากอะไร โรคระบาดนะคะ โควิดนั่นเอง เราไปดูกันค่ะว่ากิจกรรมช่วงอยู่บ้านของเด็กมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ตื่นนอนมาเด็กๆก็จะต้องทำอะไรคะ พับผ้าเก็บที่นอนใช่ไหมคะ พับผ้าห่ม เก็บที่นอนให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็ไป อาบน้ำแต่งตัวด้วยตนเอง ใครทำเองบ้างเอ่ย ไหนยกมือให้คุณมิ้วดูหน่อย เก่งมากค่ะ หลังจากอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วเราก็มา รับประทานอาหาร รับประทานอาหารด้วยตนเองไหมคะ ใช่เลย เด็กๆจะต้องรับประทานอาหารด้วยตนเองนะคะ ตอนนี้ใครที่คุณพ่อคุณแม่ป้อนอาหารให้อยู่นะคะ เราก็ ลองทำเองดูนะคะ เป็นการ ฝึกการช่วยเหลือตนเองขั้นพื้นฐานของเด็กๆเลยนะคะ เมื่อทานเสร็จแล้วก็ต้องนำไปเก็บที่อ่างล้างชามนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ทานอาหารต้องทานให้หมด และไม่ทานเลอะเทอะด้วยค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเล่นอิสระในช่วงเช้านะคะ ก็คือการเล่นตัวต่อบล็อกไม้ หรือจะเล่นบทบาทสมมุติก็ได้ค่ะ เมื่อเล่นเสร็จแล้วเด็กๆต้องทำยังไงคะ ก็ต้องเก็บของเข้าที่เดิมให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่เล่นเสร็จนะคะ ก็วางเกลื่อนเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เมื่อเด็กๆนะคะ วางของเกลื่อนพื้นนะคะ เมื่อหนูเดินไปเหยียบเขาเข้า ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ไม่ใช่แค่เราอาจจะเป็นคนในบ้านก็ได้นะคะ ที่หนูวางของไว้เกลื่อนเลย แล้วก็เกิดไปเหยียบเข้า ก็เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเล่นแล้วต้องเก็บของเข้าที่เดิมให้เรียบร้อย ช่วงต่อไปนะคะ หลังจากเล่นเสร็จแล้วเราก็ต้องมีช่วงพัฒนาฝึกฝนตนเองนะคะ ก็คือการวาดภาพระบายสี การทบทวนบทเรียน ใครอยากอ่านหนังสือ ใครอยากเขียนนะคะ ฝึกคัดฝึกเขียนนะคะ หรือใครอยากทำกิจกรรมอื่นๆที่สามารถทำได้เช่นปั้นดินน้ำมันนะคะ หรือประดิษฐ์สิ่งของก็ทำได้ค่ะ ทำแล้วอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ในไลน์กลุ่มนะ เมื่อถึงตอนกลางวันใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องมีการ นอนหลับพักผ่อนนั่นเอง การนอนหลับนะคะ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเด็กปฐมวัยมากเลยนะคะ เพราะจะทำให้เขาเกิดการเรียนรู้นะคะ ได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะเขาได้นอนได้เพียงพอนะคะ แล้วก็สมองเขานะคะ เมื่อเขาตื่นขึ้นมาปุ๊บ เขาก็จะพร้อมรับสิ่งใหม่ๆนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมนอนกลางวันกันด้วยนะคะ เมื่อเราตื่นนอนใช่ไหมคะ ทำอะไรดีเด็กๆคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทำความสะอาดบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้างจานดูดฝุ่น กวาดบ้านถูบ้าน รดน้ำต้นไม้ หรือจะเป็นการช่วยที่บ้านเก็บผ้าก็ได้นะคะ ไหนใครช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยงานบ้านบ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ พอถึงช่วงเย็นนะคะ ก็เป็นเวลาการออกกำลังกาย ออกกำลังกายมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็จะมีตีแบดเล่นฟุตบอลนะคะ ออกไปวิ่งไปเดินนะคะ หรือจะเป็นการเต้นแอโรบิก เต้นเพลงที่เราชอบ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะคะ เป็นเด็กนะคะ เราก็ต้องมีการเคลื่อนไหวถูกไหมคะ ถ้าใครมัวแต่อยู่แต่หน้าจอมือถือเล่นอย่างเดียววิ่งซนอย่างเดียวนะคะ ก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้รับการ ส่งเสริมใช่ไหมคะ กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ก็ไม่ได้รับการพัฒนา เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการออกกำลังกายกันด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะ ก่อนนอนคือช่วงเวลา Family Time ค่ะ การที่เด็กๆนะคะ ได้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่หลังจากที่ท่านกลับมาจากที่ทำงานนะคะ ก็มีการพูดคุยถามกันว่าหนูอยากทำอะไร อยากเป็นอะไร หรือตอนนี้รู้สึกอะไรอยู่ เราก็สามารถพูดคุยใช่ไหมคะ กับคุณพ่อคุณแม่ได้ และก่อนนอนคุณพ่อคุณแม่ท่านก็จะเล่านิทานให้เด็กๆฟังใช่ไหมคะ เด็กๆชอบไหมคะ การเล่านิทานนะคะจะทำให้เด็กเนี่ย เคลิ้มหลับไปนะคะ แล้วก็หลับไปอย่างมีความสุขเลย ก็คือนอนหลับสบายนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะสดใสนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ จบไปแล้วค่ะกับหน่วยปฐมนิเทศ ถ้าเด็กๆอยากดูย้อนหลังนะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เปิดให้ดูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วตอนนี้เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ ที่คุณครูได้สอนไปด้วยนะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะเด็กๆ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้านะ วันนี้ครูมิ้วลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ